สวัสดีค่ะมาวันนี้ได้นี่ยคุณตำบักงเพชรเพชค่ะผิกลายหน่วยเติบนีค่ะมีระดิษมีขะปุ่นนะคะมีไข่มีไก่ทอดนิดนึงหล้วกต่มีซอสเส้นเนี่ค่ะมาเด้อมากินน้ำกันสุสุโคนมาเสบมานนนกันนะคะแซบแบบมัมค่ะนี่ค่ะนะมาเจอกันนะคะมาๆๆกินข่าวค่ะบมเมนกินข้าวกินตำบักงค่ะ สวัสดีค่ะมาแซ่บแซบบันนี้นี่จ้านี่จ้ามาเ้อร์กินตำบักหงแซ่บแซบแซ่บแบบมัมนะคะง่ายๆมันบ้านเนาะมาจ้าลองกับกล้องนิดนึงโอเคค่ะจะได้เห็นชัดๆหนะเห็นชัดบ่า ซอสเสร็สสอยากกินยงพิดเผ็ดค่ะบอ่บอสวงบ่อไข่สัมบายเนะอยากสวงไข่หัวจจเท้าดองอข้าวกันกจี๊ลยบหมกงูนี่แหละค่ะ Ich hoffe, dass es alles nach dem Ablauf wird. Aber, da war es ein bisschen nicht vorgesehen. Also Zeitverhältnis ist auf jeden Fall einer meiner... Das ist mein Vermutung. Ich möchte nicht vergessen, so dass wir die warten müssen. Ich würde es mir wünschen, dass es alles steil und klappt. Und ich habe das fest. Jetzt machen ein wir eine Möglichkeit. Unsere Weißbuch. Für das Projekt auch

うん。<music> <music> ีอากาศหนาวค่ะเหมือนฝนจะตกแล้วก็กกไม่ตกห่อขนะค่ะยอนเกยนใจถอดเหลือกงงไห็นแม่ แค่ปูค่ะสว,ส,สวัสดีสวัสดีกินแล้วค่ะอืมวันนี้จะมาคุยเรื่องอะไรดีคะเรื่องอะไรเดืล่ะอืมพรุ่งนี้วันอะไรเออเกิดหนูเอง พรุ่งนี Becca ้มันเกิดหนูหนูขี่ขวบแล้วค่ะาขวบค่ะไปซื่อของขวัญให้บอดได้ค่ะปิดล็อกดาวน์ซื้อได้แต่เค้กใช่ไหมแล้วก็นาฬิกาใช่ไหมให้ไปละนาฬิกาของวันเกิดใช่ไหมแล้วไม่มีสินค้าเปิดยังใช่ไหมแจกกระปอนใส่ได้มันต้องมีซิมการ์ดค่ะต้องยังโทรไม่ได้ ล็อกดาวน์เข้างแน่งกับ <c oughs> บอดดเปิดตลาดขายของกินค่ะแซ่บเราคุยกันไหมคะเราคุยกับแม่มมอีกไหมาเลยมตื่นเสาร์มากแต่ได้ยินข่าวหลายเลย,ลยตะค่ะเงเสรดพ่อปั้นจักรยานลงเนินนะคะ เราบาดเจ็บนี่เบรกมันติดด้วยังไงมันยุดเราหัวทิ่มไปยังสิหัวแตกเบิดแถวนี่กจะบ,บวมเบรสสลบประสนเห็นเขาว่าสลบเราไปส่งอนามัยอนามัยก็อได้ส่งไปโรงพยาบาลยานเราสมองกระทบก,กระเทือนเพราะอันเป็นถนนขรุขระเราปั่นลงเนินยังสิพอเราปั่นลงเนินแล้วเราไปเบรกระเบรกมันติดหลอมันยุดมันเกิดทิ่มเลยที่หลักคนอายุแปดสิบกว่าปีละยูว้าแปดสิบกว่าปีเลย กวากระดูกึเปบ่หัวกระแตงเนี่ยทีู่เขานแก่เบิคือจะเอาหัวไปค่อนจีดนะคะ,ะ,ละสลบไสองอดยงดูไม่ให้เบิ่ออ้ยหายกบแมนปัญญายาดวอมเนมเตอร์ไซค์เจาวารลบปัญญกยานาเขา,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 าไปสื้อของนะคะหนูอยกูจะานทำไมอ่ะกแล้ว ขี่ดื้อขี้ดือด้อผู้เฒ่าบ้านไหนเป็นที่กันแน่ดื้อแห้งเวบาหยากอบอกบอกฟังค่ะตอ,อตอนเหนี้ก็น,กาน่าร้องบรามหมอหอกกะเช็คสมองสกแกนสมองอละไลรบอกเป็นยังจะเข้ากับจาทาเป็นอาการอีกดูค่ะแล้วเป็นผู้เฒ่าเนาะเข้ากระให้ ถักกอนเข้ามาแล้วจึงค่อยออกระยากออกเมื่อบานาบกน็ผู้เฒ่าบบเป็นตะยู่ผู้เฒ่าติดบานจังหวะตื่น,นตอนที่แม่ตื่นไปอยู่ไปไปไปอะไรกับพ่อแม่มาตื่นแล้วมน,นมตื่นแล้วตื่น,น,นไปก็้อง,งานพ่ออกไปทำงาน <c oughs> นอตโครสนะเมคอรอตโครสเมคอ o เบตเทอร์ฟอร์ิวดีอยาดังเถิดดังเถอดดัิกวนตอนนี้ถ่าอีพีไหนแล้ว อีีนี้ e ีเก้าแล้วค่ะโอ้โหจะเบียนจะเบียนคุณใายแปบสิเมตรเสร็จยังไม่เข้าห้องอยู่กับแม่ก่อนใส่เสื้อผู้ส์งมากที่อย่าหนูน่ารักไหมหนูน่รักไหมยิ้มสวยๆเสีย จะกินอะไรต่อดีอืมแล้วแต่เลยค่ะน่ารักแต่อ้วนนะหนอ่น่ารักแต่อ้วนงูใช้ถา่วดองแสบตัวนี้คนข้าวอุกู้เมนูยังมันรสชาติยังไงมันก็ออกหวานๆค่ะแม่ดองหวานเปรี้ยวนิดนึงออกหวาน น้องผมสวยมีการผมเงาสวยอือ huh. ห <T ế S 3> ืออาบอกหนูว่าผมหนูเปอะไรหนูดูไม่ออกหนูดูแล้วมันเป็นสีดำดูดูออกหนูไม่แต่แม่บอกว่าเป็นสีอะไรนะคือควันบุหรี่ไงแล้วเมื่อกี้กขากับใส่เสร็จอืแล้วหนูก็มาท่ายกับบ้านนี่แะแต่หนูล้างมันไ้ไอยู่บักซีดากินขับปุุนใส่น้ำตาลใส่น้ำปลา ปกติกินแต่แสนด์วิชปานะเพิ่งจะรู้ว่ามันอร่อยนั่นขักบอกค่ะต้าไก่ทอดหมักลายกระปุนขึ้นมาถ้าใครดูคลิปนี้จะต้องหิวห้ามดูตอนดึกๆไม่งั้นจะหิวใช่ไหมใช่แม่รีวิวแต่ของกินห้ามดูตอนดึกนะ หน mm ูเคยแล้วนะจุดอะไรคะเอาน่าใช่ไหมที่หนูดูคลิปเก่งๆแล้วมงทำโอเคเร้เทอาหารใช่ไหมอันนี้สาวน้อยอันนี้สาวเหลือน้อยน่าไม่เหมือนกันสีผิวไม่เหมือนกันใครสวยหนูสวยกว่าหนูสวยหนูสวยหนูสวยเพราะหนูมีแม่สวยไไม่ ก็มาเล่นตลกให้ดูุดโอ้่ไม่รู้จะได้ดีบ้านไหมหนูสวยเพราะว่ามีแม่สวยไม่ใช่สวยมก,กับตัวเองค่ะเมือโ <c oughs> ตขึ้นไปหนูองสวยมากๆแน่แต่เหลือแค่ไปทำฟันแค่นี้นใช่ตอนนี้ฟันมาเลยเมื่อโตค่อก็ทำนะคะ15ปี หนูจะไปเป็นดาราใช่ไหมแบบเป็นดาราหนูอยากเป็นดาราหนูอยากเป็นย่าใช่ไหมไม่ค่ะเป็นดาราของแบบตัวเองค่ะเป็นตัวเองเลยใช่ไหมเป็นตัวเองค่ะถ้าไหร่ก็ได้แฟนตัวนั้นืมแฟนคลับใช่ไหมหนูอยากเป็นดาราแบบว่าไปเดินเวทีแล้วก็อืถ้ากำจใจดาราหน่อยนะครับหนึ่งแรกทิ้งโอเคค่ะ ค mm ุณกล้าแสดงออกคะช่วงนี้ไม่กล้าเลยช่วงนี้ก็ยังกลัวหมออยู่ด้วยหนูกลัวหมอกลัวหมอฟันแล้วก็หมอปกติหมอฟันนี่กลัวสุดๆไปหนูกลัวเรื่องฟันด้วยตลอดเลยหนือ เราที่โรงเรียนไห้ฟังชิไปเรียนเป็นยังไงบ้างยยอยากรูปสอนแล้วปีสองปีสองปีค่ะปีสองตอนนีปเรียกว่าคลาสหยูปีสองอะไรหนูไม่ได้เป็นนักศึกษามาหาลัยลืมลืมกันคลาสสองค่ะคลาสสองค่ะที่ที่โรงเรียนมาไทยเรียนปีสามอือ ช้ากว่าหนึ่งปีค่ะก็าย้ายมาตอนขึ้นปอปสองขึ้เมืองไทยก็มาเริ่มต้นใหม่ที่นี่ยเรียนก็ยากอยู่นะแบบอว่ามันเริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆอใช่ไหมก็ต้องแบบคิดมากขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> เราให้พี่ๆป้าๆมาหน,นาฟังมันเป็นยังไงเรียนที่เนี่นต่างอจากเมืองไทยไหมต่ ต่างยังไงคะอืมภาษาเรียนยากกว่าเดิมอืมพูดก็พูดยากกว่าเดิมด้วยหรใช่ไหมสวัสดีเขาพูดว่าอะไรคะสวัสดีตอนเช้าเมืองไทยก็แค่สวัสดีค่ะอืมสวัสดีค่ะอืมไงต่อคะอยากอุ่นไหมหนูชอบกินอะไรบ้างอืมหนูชอบกิน ผัดไทยข้าวผัดนี่กินนิดนึงนะกินนิดนึงเพราะว่ามันมีอะไรนะที่แม่ใส่กระเทียมตั้งไม่ชอบบอกกินผักจูดพูดให้ย่าฟังก็ก็อันนี้แล้วนะคุณอายิ่งใหญ่เลยนะแล้วเขากินข้าวเหนียวข้าวเหนียวกับอะไรเข้าียว ไก่ทอด่หมูทอดอ่ะอร่อยอร่อยใช่ไหมกินไก่เจียวกับสาหร่ายกับข้าวค่ะไข่เจียวเนาะข้าวหม้อข้าวหมูสาหร่ายไก่เจียวต้มหมูอดถ้ากินไข่ดาวไข่ดาวกินวันละสองฟองกินหลายตอนเย็นมันข้าวมันไม่หมดออืฮะมันไม่หมดเลยใช่ไหม คี่ถึงเมืองไทยไหมคี่ถึงอะไรคิดถึงพะเนอืมอออกน้น้ำน้ำนน้น้นน้ำน วันนี่มันหนาวใช่ไหมเดี๋ยวชอบเล่นฝนน้ำม,มากเลยวันนี้มันหนาวใช่ไหมคะมีิูกินฮาลูนะคะฮาลูค่ะซื้อมาจากไหนคะฮาลูร้านไทยค่ะอืแนะนำทุกอย่างเลยนะ อือร่อยไหมคะมันจีเผ็ดเล็กนึงนะืะแม่บอกว่าทำไมไม่ซื้อรถเผ็ดมาก็มันไม่เผ็ดมันเผ็ดมันไม่เผ็ดสำหรับแม่แต่มันเผ็ดสำหรับหนูข้่วเ<อ>ผ็ดหยอวันนี้เราจะมาดูของจริงกันก Nó hả? Ừ Na? Mhm. Na, hm, hm. Nur, wenn ich sage, du bist in der Familie, Oreo hält nun einmal raus. Der hält nun ziemlich gut zusammen, sonst hả? แล้เหลือของรถอันนี้ได้ตอนคริสต์มาสแม่ซื้อให้ออืฮแล้วจะเริ huh. ่มแกะสีฟ huh. <'m> uh ้าสีฟ้านี่รู้แล้วนะมันจะเป็นรถรถอะไรแบบว่ามันเหมือนเดี๋ยวทุกคนก็คอยดูเดี๋ยวจะจับให้ดูนี่นะคะรูปร่างมันไม่ใช่แบบโอริโอ้นะมันเป็นแบบนี้อร่อยรถแทบอร่อยนะแน่นอนคริสต์มาสกู เออเฟรสรน่าหนูเลยตุ๊กตาด้วยนะ <c oughs> ไม่รู้อยู่ดีๆก็ได้อ่ะ <c oughs> ออยากมาข้างนันก็ได้กินเม็ดช็อกโกแลตชิ้วข้างในนะคะอร่อยนะมันเป็นเหมือนอมากัน อร่อยมากมากเอาวังติดคอเนาะลูกอย่าเล่นไปไปแล้ว เอาน่าอืม้วอยากกินน้ำเสือก็ใส่กันเย็น ที่นี่เราอยู่แบบใส่ขาสั้นแขนสั้นนะคะที่ร้อนค่ะถ้าเป็นเงินถุงใส่แขนยาวแม่หนาวลืมกวนบ้านเพชิดเพลค่ะคุณอ๋ออยากกินเพ็ดเพ็ดให้มันซวงไข่ยังไง เขาใจคข้า่าสวงปะ <ừ, S 1> <laughs> สวงเข้าใจไหมหนู <laughs> มไม่รู้อ่ะถ้าใ,ใครรู้พิมพ์ได้ได้ไดตารางเลยคืออะ,ระรไรภาษาไทยว่าไงวะสวงมันรู้สึกด,ดีอ่ะสุดชื่นมีแห้งไม่ใช่ อันนี้นรอยกว่าขนมฝรับบง่งไม่ใช่หชัวเช่าดองอร่อยจริงๆบอกเลยหมดแล้วจะทำอีกแซก่บลงทุนอืมยังกินขวดแบบนี้อยู่ไม่ยอมกินแก้วทำไมอ่ะ ไม่แล้วหนูชอบถ่ายวิดีโอนะทำไมอ่ะเขามาเข้ากล้องกับแม่ทุกวันก็ได้หรอใช่มันสนุกดีอืมอีอีอันนี้เคาร์ดอีกรึหน,นนกหนึ่งนะลลรลสีฟ้าเรากินหมดแล้วอันนี้คือลสีเหลืองมาดูดิว่ามันจะเป็นรสชาติอะไรแล้วก็ลืมหมดแล้วนะมันคือนแล้วอันที่มอีกหนึ่งอีกสีหนึ่งนะคือสีเขียวแต่พอกินหมดแล้วอือ มาดูขึ้นว่ามันจะมันก็ยังไม่เคยกินนะยังไม่เคยกินมันเหมือนเแบบทอดานมอร่อยไหม อร่อยกว่ากับข้าวอยู่หนูชอบกินขนมแทนกับข้าวทำไมล่ะคะขนมมันอร่อยข้าวก็เบื่อไม่รู้จะกินอะไรขนมเลือกได้ทุกอย่าง เอาไปทิ้งก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเข้ากล้องใหม่อ้ยเผ็ดอ่ะเบ้อยเม้าเรีเบ้อบเเรเบ้อเ đi thôi cái con mà liền cầu cua bà lỡ đơ nhanh bộ mũ lượn nhanh cùng chạy đi Oh, it. Mm -hmm. Yeah, oh. I want to kiss <laughs> you. <laughs> <laughs> ดิสปายสิเห็นคำคิดท่าชิบเบิลเนาะเดีไม่รู้ทำไมยีงแม่เพิ่มข้าวปุ้นอีกเลยโอเคนะคะคลิปนี้ก็ต่อไปอย่างสิ้นสุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ด้วยนะคะบ๊ายบายไว้มาเจอกันใหม่นะคะยังเหลืออย่าลืมเดี๋ยวจัดการต่อเนาะมันเผ็ดไม่ค่อยกินอย่าลืมกดกระดิ่งใต้รังด้วยนะคะอือย่าลืมนะคะจะได้เจอกับสาวน้อยบ่อยๆบ๊ายบายนะคะพี่เกตี้บายบายแซ่บแบบบ้านง่ายๆบ้านๆนะคะฝากไปด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ